ต่อไป 3.3 นะครับ หัวข้อความชื้นของอากาศคืออะไร นะตรงหัวชีตอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ชื่อเรื่องของเรื่องนี้ก็คือ ความชื้นของอากาศคืออะไร เรามาดูคำถามก่อนนะครับ วันนั้นที่ครูทดลองคือบางห้องเนี่ยครูจะใช้ ผ้าชุบน้ำสำลีชุบน้ำวาดบนกระดานนะครับส่วนบางห้องที่ไม่ใช่เป็นกระดานดำนะครับครูก็เอาวาดบนผิวหนังของเพื่อนนะครับ ทีนี้ คำถามถามว่า ภาพบนกระดานดำที่วาดด้วยน้ำมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเพราะเหตุใดต้องตอบให้ครบทั้ง3อัน นะครับ นักเรียนก็ต้องมาจำนึกถึงวันนั้นว่า พอวาดปุ๊บเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนแรกเวลาครูวาดเนี่ยกระดานดำจะเปียก วาดรูปอะไรวาดรูปปลาวาดรูปคนวาดรูปอะไรก็ตามเนี่ยกระดานดำจะเปียกสักครู่จะค่อยๆแห้งจนไม่มีภาพปรากฏ เพราะว่า น้ำที่ทำให้กระดานเปียกเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ครูรูปบนผิวหนังของเพื่อนเนี่ย มันจะค่อยๆระเหยกลายเป็นไอน้ำในอากาศ เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะใช่ไหมครับ นะ เวลาต่างกัน วันนั้นจับเวลา ทดลองตอนเช้ากลุ่มทดลองตอนเช้ากับกลุ่มทดลองตอนบ่าย ก็ได้ค่าไม่เท่ากันด้วย นี่เพราะอะไรใครตอบถูกได้บ้างนะ ต่อไปข้อ2บริเวณผิวแก้วด้านนอกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อใส่น้ำแข็งลงในแก้ว และเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนึกถึงตอนที่ เราเอาบีกเกอร์หรือเอาแก้วน้ำธรรมดาก็ได้นี่แหละใส่น้ำแข็งไว้ตอนแรกมันแห้งสนิทถูกต้องไหมครับผิวด้านนอกแห้งสนิท ทีนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ผิวด้านนอกจะเกิดหยดน้ำเล็กๆมาเกาะ เนื่องจากอากาศเนี่ยมันมีไอน้ำถูกต้องไหม เนื่องจากอากาศมากระทบกับแก้วน้ำที่เย็นจัด อุณหภูมิเนี่ยศูนย์องศาแน่นอน นะครับอย่างน้อยก็ใกล้ๆ เพราะว่าน้ำเป็นน้ำแข็งถูกต้องไหมลูก ไอน้ำในอากาศจะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำต้องมีคำนี้สำคัญตรงคำว่าไอน้ำจะควบแน่นต้องมีคำว่าควบแน่นเพราะเป็นการเปลี่ยนสถานะของสาร อ้าว ลำดับต่อไปจะเป็นคำถาม นะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของความชื้นของอากาศเนี่ยคำถามมันก็จะถามอย่างแรกเลยคำถามแน่นอนตายตัวความชื้นของอากาศหมายถึงอะไร ตอบง่ายๆนะครับตอบง่ายๆความชื้นของอากาศคือปริมาณของไอน้ำที่ปนอยู่ในอากาศบางคนเลยตอบว่าคือปริมาณของสัดส่วนของไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศ ได้ทั้งสองอันนะครับ ข้อ2แอ่งน้ำเล็กๆบนถนนหายไปในตอนกลางวัน ที่มีแดดจ้าได้อย่างไร อาจจะเป็น เขา คนตั้งคำถามจะบอกว่าตอนฝนตกหรือคนมารดน้ำต้นไม้เนี่ยแล้วมีแอ่งน้ำเล็กๆ ที่เกิดจาก บริเวณถนนตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีความ ราบเรียบเท่ากันเนี่ย มันหายไปได้ยังไงคำตอบคือ แสงแดดและความร้อนทำให้ไอน้ำในแอ่งน้ำเล็กๆระเหยไปในอากาศ ครูเคยถามใช่ไหมครับว่า พลังงานใดสำคัญที่สุด ในการระเหย ในเรื่องของวัฏจักรของน้ำคำตอบก็คือ พลังงานแสงอาทิตย์บางคนตอบแสงแดดอนุโลมให้ นะครับ ข้อ3เมื่อ ทำไมเมื่อนำน้ำแข็งใน อันนี้จะถามว่าเมื่อนำน้ำแข็งใส่ในแก้วที่ถูกแบ่งเป็น2ชั้นเดี๋ยวนี้มันมีแก้วที่เป็น2ชั้นนะครับ แล้วจึงไม่เกิดหยดน้ำบริเวณข้างแก้ว เป็นแก้วที่เคยซื้อในร้านสะดวกซื้อเคยซื้อในห้างค้าปลีกใหญ่ๆมันจะเป็นแก้วที่มีพลาสติก2ชั้นซึ่งหมุนได้นะครับ ครูก็ว่าเอ๊ะทำไมแก้วหนาจังจริงๆแล้วเนี่ย เป็นแก้วที่มีความหนาของพลาสติกเนี่ยเท่าเดิมแต่ด้านในเป็นพลาสติกทนร้อนแล้วก็สามารถใส่ของเย็นได้ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นแก้วที่มีพลาสติก2ชั้นเนี่ย ไอน้ำในอากาศมันไม่ได้สัมผัสกับความเย็นภายในโดยตรงเหมือนแก้วที่มีชั้นเดียวดังนั้นโอกาสต้องใช้คำว่าโอกาสเพราะถามว่ามันมีไหมมันก็พอมีบ้างโอกาสที่จะเกิด ฝ้าเกิดหยดน้ำบริเวณด้านนอกเหมือนแก้วปกติที่เราเอามาตั้งที่เราใส่น้ำแข็งเรามาตั้งไว้ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะครับ ข้อต่อไป ข้อนี้เคยถามแล้ว ทำไมเวลาตากผ้าต้องบิดให้หมาดๆก่อนตาก มีบางคนบอกครูว่าถ้าไม่บิดผมก็โดนแม่ตีสิครับแหม คิดไปได้ตอบเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ การบิดผ้าหมาดๆเนี่ยจะทำให้น้ำระเหยได้ไวได้เร็วกว่าผ้าที่เปียก ผ้าจึงแห้งไวกว่านะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่บิดเนี่ย การตากผ้าบางคนอาจจะไม่โดนแดดด้วยซ้ำนะครับผึ่งลม เพราะพื้นที่ไม่พอ มันก็จะทำให้เหม็นอับด้วยนะครับเกิดเชื้อราได้ด้วยนะก็คือถ้ามันบิดให้หมาดๆปั่นแห้งปั่นให้หมาดๆเนี่ยน้ำมันเหลือน้อยกว่ามันก็จะระเหยได้ดีกว่า ข้อสุดท้ายนะครับ ทำไมในการขับรถในฤดูหนาวจึงไม่ควรปิดเครื่องปรับอากาศเวลาขับรถ ข้อนี้มีคนตอบได้เลยเป็นฝ้าถูกต้องนะครับ การปิดเครื่องปรับอากาศแล้วก็ปิดกระจกด้วยต้องบอกว่าปิดกระจกแบบสนิท จะทำให้เกิดฝ้าขึ้นที่รถ ที่กระจกต้องบอกไปที่กระจก เกิดอันตรายไหมครับขับรถไปโอ้ยดีฝ้า นะครับตอนหลังมาก็จะมี รถยนต์บางรุ่น ที่มี ตัวที่เป็น ละลายฝ้านะครับด้านหลังแต่ไม่ควรเปิดทิ้งไว้เคยมีกรณีที่เปิดทิ้งไว้แล้ว กระจกนะครับเกิดความเสียหายต่อกระจก โอเคเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับ